สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสองในเกมที่ เก้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ราชนาวีวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับอุดรธานี ศูนย์หนึ่ง นครปฐมเสมอกับคัสตัมลาดกระบังไป สี่สี่ ชัยนาทเปิดบ้านเอาชนะระนองไป สามหนึ่ง แล้วก็เชียงใหม่ เอฟ ซี แพ้ให้กับลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่งสี่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นตราดครับเก็บไป ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสองเป็นแพร่มี ยี่สิบ อันดับสามกับสี่เป็นสุโขทัยกับอุดรมีทีมละ สิบแปด อันดับห้าลำพูนมี สิบหก อันดับหกลำปางมี สิบห้า อันดับเจ็ดชัยนาทมี สิบสี่ อันดับแปดถึงอันดับเก้าครับคัสตัมลาดกระบังแล้วก็เชียงใหม่มีทีมละ สิบสอง อันดับสิบกับสิบเอ็ดเป็นระยองกับระนองมีทีมละ สิบ อันดับสิบสองถึงสิบสี่ฮะมีขอนแก่นนครปฐมแล้วก็เกษตรศาสตร์มีทีมละแปดคะแนนอันดับสิบห้ากับสิบหกเป็นราชประชากับอยุธยามีทีมละเจ็ด อันดับสิบเจ็ดหลองบวยครับเมืองกาญเก็บไปหก แล้วก็อันดับสุดท้ายราชนาวีเก็บไปสองคะแนน และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่สิบครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาก็จะมีขอนแก่นเปิดบ้านเจอลำปางระนองพบเมืองกาญเกษตรศาสตร์เจอนครปฐมสุโขทัยจะพบกับทางราชนาวีแล้วก็คัสตัมลาดกระบังเปิดบ้านเจอตราด ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาก็จะมีอยุธยาเปิดบ้านเจอราชประชาเชียงใหม่พบชัยนาทอุดรเจอระยองและก็ลำพูนเจอกับแพร่